อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้นะครับนะวันนี้มีจับมาแบ่งปันยามเช้าเลยครับพี่ชายนะครับกับเหรียญนะครับหลายเกจิเลยพี่ชายนะครับวันนี้มาได้หลายเกจิเลยนะครับเดี๋ยวนะฮะพาพี่ๆนะครับมารับชมพร้อมๆกันนะครับวันนี้มีหลวงปู่หมุนย้อนยุคนะครับแล้วก็มี หลวงปู่อิ่มนะครับพระปิดตาหลวงปู่อิ่มปลดหนี้รุ่นแรกนะครับแล้วก็มีหลวงปู่อิ่มนะครับรุ่นรวยชนะจนนะครับวันนี้มีมา3รุ่นพี่ชายนะครับเช้านี้นะชอบถูกใจรายการไหนครับพี่ๆนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันพร้อมกันเลยพี่นะเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะฮะสำหรับรายการที่1ฮะ รายการที่1นะครับขอนำเสนอนะครับนะเริ่มจากหลวงปู่ หมุนเลยนะครับนี่นะครับออกวัดบ้านจานเลยนะพี่นะเป็นปลดหนี้168ย้อนยุคครับพี่นี่ฮะมังกรคู่นี่ฮะ ใครทันมังกรคู่รุ่นแรกของปู่หมุนได้นะผมบอกเลยว่ายังสุดนะครับหลายหมื่นหลายหลายหมื่นหลายแสนนะครับตอนนี้นะครับนี่ ย้อนยุคครับพี่ชายนะครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์251รายการนี้เป็นชุบ3กษัตริย์นะครับ ชุบ3กษัตริย์นะครับรายการนี้นะปลดหนี้168นะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวมังกรคู่ครับนะหน้าปู้คมๆนะพี่นะนี่ฮะชัดแจ๋วฮะนี่นะดูนูนนูนศูนย์นะครับวันนี้เปิดแบ่งปัน3กษัตริย์อยู่ที่280 บาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับ นี่ฮะสวยคมพี่นะชุบ3กษัตริย์นะสวยงามมากนี่ฮะ รายการนี้ได้คุณเบอร์772ฮะ772ฮะรายการนี้ครับพี่ชายนะครับนะรับไปครับนะ280 บาทคู่ละ500พี่ชายนะครับองค์ละ280 บาทนะครับนะแบ่งปันเพียงคู่ละ500นะครับ นี่ฮะจับมาแบ่งปัน EP เช้าเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่3นี่ รายการที่3จะเลข code number หมายเลข233ฮะ รายการที่3จะเป็นเลข code number หมายเลข233ฮะนี่ฮะรายการที่3นะครับ นี่ฮะสวยมากพี่นะครับ คู่ละ500 บาทเองนะครับนะเหรียญปู่หมุนนะครับนะ เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะพี่นะรายการที่3นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อนะฮะมาเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4ครับนี่เลข code number 238ฮะ รายการที่4เปิดออกมาเป็นเลข code number หมายเลข238ฮะนี่ฮะ รายการที่4นี่ครับเลข code number 238นะครับ สวยงามมากนะครับนะ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5นะครับนี่ เลข code number 493นะครับ493นี่สวยคมนะครับสวยคมฮะ เนี่ย สวยมากนะครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะเป็นรายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ไปครับนะมาเป็นพระปิดตารุ่นแรกกันบ้างนะครับมาเป็นพระปิดตารุ่นแรกกันบ้างครับนะพระปิดตารุ่นแรกผมได้มาประมาณ10องค์นะครับได้มาประมาณ10องค์นะครับเป็นพระปิดตารุ่นแรกหลวงปู่อิ่มนะครับ เดินมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเหมือนเดิมฮะมาเริ่มจากรายการแรกนะฮะ นี่ฮะรายการที่6ครับนับต่อเลยนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับพระปิดตาหลวงปู่อิ่มปลดหนี้รุ่นแรกครับเป็นเหรียญโลหะนะครับนี่ เลขคนเบอร์หมายเลข26ฮะ ลงยาพี่แต่องค์ละ200นะครับองค์ละ200เลือกเลย นะครับเลือกได้เลยนะพี่นะองค์ละ200บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะฮะ นี่ฮะ รายการที่7ครับนะฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข19ครับ นี่ฮะ ปลดหนี้รุ่นแรกครับ พระปิดตาปลดหนี้รุ่นแรกครับนี่ฮะรายการที่7นะครับ200บาทพร้อมจัดส่งครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8นะฮะ นี่ฮะรายการที่8เนื้อทองแดงหน้ากากชุบทองฮะ สวยมากพี่นะทองแดงก็สวยนะเลขคนเบอร์หมายเลข4ตัวเดียวฮะรายการที่8นะครับ สวยจริงครับนะสวยจริงนะครับรายการที่8นะครับ200บาทนะครับนะ200บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการถัดไปจะเป็นลงยาขอบลมดำลงยาขอบฮะ สำหรับรายการที่9ครับลมดำลงยาขอบนะครับ200บาทเหมือนกันครับพี่ชายเลขคุณเบอร์248นะ เลขคุณเบอร์248ครับนะสวยมากพี่นะนี่คมเลยนะ ลงยาขอบขาวนี่200บาทนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่10รายการที่10นะนี่ เลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลข222โอ้โหนี่ตอง2เลยพี่ สุดจัดอันนี้ตอง2เลยตอง2ผมขอมาแบ่งปันเบาๆพี่นะครับตอง2ผมขอแบ่งปัน280นะครับ ตอง2ผมขอแบ่งปัน280บาทพอฮะ นี่ฮะตอง2นี่ครับนะทุ่มๆนะครับนะตอง2ทุ่มไปต่อได้นะครับนี้นะฮะรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11รายการที่11ครับนะเลขค้นเบอร์289รายการที่11เลขค้นเบอร์289ฮะรายการที่11นะครับ นี่ฮะเอาไป200นะครับต่อมารายการที่12นะครับ12 13 14 15จะเป็นองค์ละ150บาทนะครับจะเป็นองค์ละ150บาทนะครับจับคู่ นะฮะไม่มีจับคู่จับ องค์อันชุดนี้นะครับนะรายการที่12 13 14 15นี่ชุดนี้ผมขอคู่ละ250แล้วกันองค์เดียว150นะพิเศษให้พิเศษให้ รายการนี้ครับ รายการที่ 12 เลข code number 183 ฮะนี่ฮะ183นะครับนะรายการที่ 12 ต่อมารายการที่ 13 จะเป็นเลข code number หมายเลข 109 นะครับ รายการที่ 13 จะเป็นเลข code number 109ฮะนี่รายการที่ 13 นะครับ ต่อมารายการถัดไปครับเป็นรายการที่ 14 ครับ รายการที่ 14 จะเป็นเลข code number 102ฮะ14 จะเป็นเลข code number หมายเลข 102ฮะนี่ฮะ14 นะครับ นี่ฮะ102 นะครับ ต่อมารายการที่ 15 นี่ฮะ15 เลข code number นะครับหมายเลข121หามเงินหามทองฮะ121หามเงินหามทองนะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่ 15 นะครับนะอย่าลืมนะครับ 12 13 14 15 นะครับองค์ละ150จับคู่250นะพี่นะ ต่อมารายการที่ 16 มาลุยกันต่อนะครับกับเหรียญรวยชนะจนนะครับ รายการที่ 16 ครับเปิดมาองค์แรกครับนี่เลข code number นะครับนะ339เลข code number 339ครับนะลมดำพี่หน้ากากชุบทองสวยๆเลยพี่เนี่ยฮะ หน้ากากชุบทองสวยๆเลยพี่ชายนะใครชอบถูกใจนะเหรียญรวยชนะจนนะครับ นี่ฮะ เลข code number 339รายการนี้แบ่งปันที่220 บาทนะครับสวยมากพี่220 บาทพอพี่พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะรายการที่16นะครับ ต่อมารายการถัดไปครับเป็นรายการที่17นะ รายการที่7เป็นเนื้อเหมือนปอกลูกปืนนะพี่เหมือนทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับ เลข code number นะฮะ230นะ230นะรายการนี้เอาไปพี่ชาย180 บาท องค์นี้ผมให้180 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับ18ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะแต่เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ18รุ่นเดียวกันแต่พิมพ์เต็มองค์นะครับเนี่ยเลข code number นะครับหมายเลข68นะครับเลข code number หมายเลข68นะครับนี่เอาไปพี่ชาย180 บาทนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับนะ รายการที่20รายการสุดท้ายครับนี่ฮะ เลข code number 264ครับรายการนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาขาวรายการนี้เอาไป180 บาทครับพี่ชายนะครับเอาไป180 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่20นะครับโอ้วันนี้มีแบ่งปันให้พี่นะครับ20รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการหน่อยไหนนะครับนะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณที่พี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ